มาดูเวลาชิวๆของพี่ฟลุ๊คบ้างนะครับผมเนี่ย นี่ครับ ยืนกินหญ้าอยู่ใต้โรงช้างครับ สบายใจเลยครับ ดูเขาหันมามอง เหล่ตามามองครับ เนาะ ยืนกินหญ้า พิงเสาสบาย อันนี้ก็เป็นเดือนสิงหานี่ก็จะเป็นช่วง ถ้าปีก่อนก็พี่ฟลุ๊คตกมันเดือนนี้แหละครับผม ตกกรกฎาสิงหา แต่ว่าปีนี้เขาตกก่อนแล้วครับ แล้วเดือนนี้เขายังไม่ตกครับ ช้างตัวผู้ไว้วางใจไม่ได้ครับ แบบว่าเขาเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็เขาอาจจะตกมันปีหนึ่งแล้วตกหลายรอบ หรือไม่ก็ตกแบบไม่ตรงตามกำหนดครับ สำหรับปีนี้ก็เขาตกก่อนแล้ว เพิ่งหายก็ พอมาถึงเดือนที่เขาตก เขาก็ไม่ตกเลยครับ ช่วงนี้ ไม่มีวี่แววว่าจะตกมันเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ไว้วางใจนะครับ ที่จะได้แบบไว้ใจเขาอะครับ ถึงเขาจะตกมันไปแล้วแต่ก็ไม่ไว้ใจครับ อ๋อ ยืนโรงช้างสบายครับ มีลม ลมเย็นพัดระเหย ลมแบบพัดผ่านเข้าได้ทุกซอกทุกมุมครับ สบาย เย็นสบายนะครับ วันนี้ลมแรง มีลมอากาศถึงแดดออกแต่ไม่ร้อนนะครับ อารมณ์แบบลมพัดชิลสบายนะครับ พี่ฟลุ๊คเขาก็อยู่หลักของเขาครับ พ่อดอยก็อยู่หลักของเขา อยู่โรงช้างครับ พ่อดอย โอ้ พี่ฟลุ๊คสูงนี่ครับ ดูพ่อดอย พ่อดอยอยู่นู่นครับ สำหรับบางคน พี่ๆบางคนนะครับ ที่อาจจะไม่เข้าใจ ผมจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่า ที่พี่ฟลุ๊คไม่ได้เอาไปในโรงช้างนะครับ ก็อย่างหนึ่งนะครับ เขาเป็นช้างตัวผู้ พ่อดอยก็ตัวผู้ครับ ตัวผู้กับตัวผู้ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันมันจะเกิดอันตรายนะครับ ด้วยแบบถ้าธรรมชาติของช้างนะครับ ตามป่าตามธรรมชาติเลยครับ ช้างตัวผู้ต่อตัวผู้อะเขาจะแบบหวงแบบเขาจะแบบแสดงความน่าเกรงขามใส่กันนะครับ บางทีก็อาจจะมีชนกันแบบนี้ครับ หวงอาณาเขตบ้างแบบนี้ครับหวงตัวเมียบ้างแบบนี้ครับ ส่วนมากตัวผู้ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราเอาง่ายๆนะครับ ส่วนมากตัวผู้ เขาจะอยู่ด้วยกันแบบปล่อยให้อยู่ด้วยกันทำไมเหมือนกับ Kaewta ปล่อยให้อยู่กับพี่นพแบบนี้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นตัวผู้ที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ รุ่นวัยรุ่นรุ่นพ่อดอยรุ่นพี่ฟลุ๊คครับ มันอันตรายเกินนะครับ เดี๋ยวแบบเขาจะทำกันเองครับ แบบเขาชนกันเองแบบนี้ครับเอาภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆครับ ถ้าเขาชนกันเองนะครับ อย่างหนึ่งก็มันเกิดความสูญเสียครับ อย่างแรกก็ช้างเราได้รับบาดเจ็บแน่นอนครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นช้างเรา ช้างเราชนกันเองได้รับบาดเจ็บ แล้วก็สองอาจจะแบบถึงอันตรายครับ อันแบบถึงอันตรายแบบว่าถึงจุดสำคัญถึงเส้นประสาทถึงเส้นของร่างกายได้ครับ อันตรายนะครับ ถ้าเป็นช้างเพศเมียนะครับ อยู่ด้วยกันได้ครับ คือเขาเพศเมียเขาอยู่ด้วยกัน เขาไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ ขึ้นว่าช้างเพศเมียเขาใจดีครับ แต่ถ้าช้างเพศผู้ เขาตัวใหญ่ตัวโตต่างตัวต่างใหญ่แบบนี้ครับ พละกำลังก็ใหญ่เยอะช้าง แต่ละตัวก็ย่อมแบบแสดงอำนาจความน่าเกรงขามของตัวเองอย่างนี้ครับ ถ้าอยู่ด้วยกันก็แน่นอนแหละครับ แบบชนกันครับ แบบถ้าชนกันทำกันเนี่ยมันอันตรายต่อทรัพย์สินของเราครับ ไอ้เรื่องทรัพย์สินไม่เท่าไหร่นะครับ มันเป็นเรื่องของชีวิตของช้างเราครับ การดูแลของเรา ถ้าแบบเจ็บปวดตรงไหนมาเนี่ยครับ การรักษาช้างไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปหาหมอแล้วก็หายนะครับ มันเขาเรียกว่าแบบเรื้อรังครับ บางทีก็อาจจะเป็นเรื้อรังได้ รักษาแบบเป็นปี2ปีก็ยังไม่หายแบบนี้ครับ เลี้ยงช้างก็เหตุผลนะครับ ผมก็ได้เล่าให้ฟัง มันก็มีหลายเหตุผลแหละครับผม ถ้าจะว่าไป แต่ช้างตัวผู้เขาก็ไม่เคยให้ไปอยู่ด้วยกันหรอกครับ ไปผูกด้วยกัน ถ้าแบบว่าไม่ใช่แบบ ถ้าแบบว่าเขาไม่เคยอยู่ด้วยกันจริงๆนะครับ แต่ถ้าแบบพี่ฟลุ๊คพ่อดอยเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกครับ ผมแบบไม่กล้าให้อยู่ครับ กลัวไปก่อนดีแล้วครับ กลัวแบบอันตราย กลัวเจ็บ ทำกันมานี่วุ่นวายเลยครับ ถ้าบางตัวเขาเป็นตัวผู้แต่เขาอยู่ด้วยกันได้ก็คือแบบบางตัวแต่ละตัวไม่เหมือนกันอยู่แล้วช้างครับ บางตัวเขาอาจจะเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก บางตัวก็อยู่ด้วยกันกับตัวอื่นได้นิสัยดี บางตัวก็นิสัยดีอยู่ครับ แต่ก็ไม่กล้าให้อยู่กับตัวอื่นครับ บางทีแบบ ถ้าอยู่ด้วยกันนะครับ ผมจะสมมุติยกตัวอย่างครับ บางทีอ่ะ พี่ฟลุ๊คไม่ทำพ่อดอยแต่พ่อดอยอ่ะมาทำพี่ฟลุ๊คแบบนี้ครับ ถ้าอยู่ด้วยกันพี่ฟลุ๊คไม่สู้ แต่พ่อดอยเนี่ย หวงอาณาเขตหวงพื้นที่โชว์อำนาจของตัวเองอะครับ หรือไม่บางทีแบบพ่อดอยอ่ะ กลัวพี่ฟลุ๊คพ่อดอยไม่สู้พี่ฟลุ๊คแต่ว่าพี่ฟลุ๊คอ่ะ รู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยแบบ อำนาจเยอะกว่าข่มพ่อดอยได้พี่ฟลุ๊คไปทำพ่อดอยแบบนี้ครับ มันเกิดการสูญเสียคือว่าแบบ เกิดการสูญเสียโดยแบบไม่ใช่เรื่องครับ เป็นเรื่องที่เราสามารถป้องกันได้ แต่เราเลือกที่จะพาเขาไปอยู่ด้วยกันให้เกิดการสูญเสียเองอะครับ ก็ถ้าจะอยู่นะครับ ถ้าอยู่หลักอะถ้าอยู่โรงช้างก็ จะเป็นพ่อดอย พวกแม่ๆอยู่ด้วยกันดีกว่าครับ ก็คือพ่อดอยอยู่กับแม่ๆอยู่กับแม่เพชรแม่ฉายอ่ะเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะเขาแบบช้างตัวผู้เขาย่อมสนใจช้างเพศเมียอยู่แล้วครับผม ถึงจะมีลูก แก้วพี่นกไปอยู่ด้วยก็ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่ายังมีแม่เพชรแม่ฉายที่กันลูกๆไว้ได้กันลูกๆแล้วก็เป็นที่สนใจของ พ่อดอยแบบนี้ครับ แต่ละตัวครับช้างนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ ถึงได้ ทำคลิป ได้เล่าพอดีครับเล่าให้พี่ๆคนดูได้ฟัง อย่างพี่ฟลุ๊คอะครับเป็นช้างแห่งานนะครับช้างแห่งานซึ่งค่อนข้างที่จะเข้ากลุ่ม หรือเข้าเอาง่ายๆคือเข้าสังคมช้างได้สบายครับ เข้าช้างตัวอื่นได้สบาย ขี่แบบ ผมขี่หรือว่าคุณพ่อขี่อย่างเงี้ยครับขี่เข้าแห่ขบวนร่วมกับช้างงาตัวอื่นยืนเรียงหน้ากระดาน ได้สบายครับอันนี้คือ ไม่เป็นไรแน่นอนครับเพราะว่า ถ้าเราเข้างานแบบนี้ครับช้างแต่ละตัว จะมีควานอยู่บนคอควานอ่ะ ถ้าควานอยู่บนคอช้างอ่ะ ช้างอย่างน้อยเขาก็เกรงใจควานแหละครับ เขาย่อมไม่ทำแบบนั้นแน่นอนแบบที่ผมเล่าต้นคลิปแน่นอนครับเพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือควานอ่ะได้แบบ ระมัดระวังช้างเราช้างเขาแบบนี้ครับแบบเราขี่ช้างเรา เราก็ระวังช้างเขา ไม่ให้ช้างเราไปทำช้างเขาบ้างหรือว่าถ้าอันนี้เราก็แบบช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันแบบ ระวังกันครับช้างตัวใหญ่ อันตรายด้วยครับ แต่ส่วนมากนะครับ ช้างถ้าว่าเราไปแห่งานแห่นาคสมัยก่อนเนี่ยครับ แบบก่อนโควิด ไปออกงานช้างงานจังหวัด ช้างตัวผู้ยืนเรียงหน้ากระดานกันเยอะได้ครับ พี่ฟลุ๊คสบายครับ พี่ฟลุ๊คนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ส่วนช้างตัวอื่นก็ควานเขาขี่อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องห่วงครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปปล่อยให้อยู่ด้วยกันช้างตัวผู้กับตัวผู้แบบไม่มีควานขี่บนคอ หรือว่าเราปล่อยให้เขาผูกด้วยกันใกล้กันแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าแบบเขาโยนใส่กันมั่งทำใส่กันมั่งเผลอๆแบบใส่กันมั่งนะครับ แบบชนกันเนี่ยครับ ถ้าพูดไปก็ ผมก็อาจจะเล่าอธิบายให้พี่ๆคนดูไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ แต่แบบถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่าได้มาสัมผัสกับช้างจริงๆครับ จะพอเข้าใจอยู่ครับ มาอยู่กับช้างเรื่อยๆจะเข้าใจอยู่ครับ อย่างผมเนี่ยเกิดมากับช้างผมก็เคยเห็นอยู่แล้วครับ เคยเห็นเคยเข้าใจ เคยได้ผ่านมา ผมก็ถึงได้มาเล่านะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาเล่าปากเปล่าโดยที่ผมไม่เคยเห็นนะครับ ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ แล้วเคยแบบฟังมาแล้วก็คนใหญ่สอนมาแบบ พวกปู่ย่าตายายครับน้าอาสอนมา คนใหญ่ที่เขาโตมาก่อนเขาเลี้ยงช้างมาก่อน ก็สอนมา ผมก็ฟังเขามาเลยครับ ฟังแล้วก็จำมา แล้วก็เคยเห็นด้วยตัวเองด้วยถึงได้มาเล่าครับ มันอันตรายครับ ถ้าสรุปง่ายๆก็เหมือนแบบว่าเอาง่ายๆครับธรรมชาติช้างครับ เขาแสดงอำนาจใส่กันแบบนี้ครับ ถ้าเขาทำกันแล้วอันตรายอย่างหนึ่งก็เจ็บร่างกายอาจถึงจุดสำคัญ บางทีก็รักษาเป็นปี2ปีบางทีก็5-6 ปีก็ไม่หายแบบนี้ครับ เราก็ตัดปัญหาโดยการที่แยกออกจากกันง่ายสุดครับ ถ้าได้ทำกันแล้วครับ รักษานี่โอ้ลำบากแน่นอนครับ รักษาไม่หายสักที คิดรู้สึกผิดจน10 ปีก็ไม่หายรู้สึกผิดแล้วครับเขาอยู่ร่มครับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ผมก็จ๊ะเอ๋พี่ฟลุ๊คยืนร่มหล่อๆเลยครับ ถ่ายคลิปให้ดูกันครับ แต่อธิบายให้ฟังเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แบบเขาอยู่เห็นไหมครับ ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งพ่อผมปลูกต้นกล้วยปลูกต้นไผ่บังหน้ากันไว้ครับ นี่พี่ฟลุ๊คอยู่ตรงนี้พ่อดอยอยู่ในโรงนู้นนะครับ บังหน้าไม่ให้เขาแบบไม่ให้เขาสนใจกันครับ เนี่ยบังตรงกลางไว้ครับ เนี่ยบังตรงกลางไม่ให้เขาสนใจกัน ไม่ให้เขาเกลียดกันนะครับ ไม่ให้เขาแสดง อำนาจหรือว่าแสดงแบบกิริยาที่ไม่ดีใส่กันนะครับ ให้เขาไม่ต้องสนใจกันเลยครับ แบบต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าแบบถ้าเขาแบบไม่ชอบกันมันจะไม่ดีครับ เหมือนกับเราเลี้ยง เหมือนกับเอาง่ายๆ พี่ๆ แม่ๆ สอนเด็กสอนลูกสอนหลานนะครับ สอนว่าให้รักกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะให้รักกันนะครับ แบบเนี้ย พ่อผมก็สอนให้ช้างรักกันเหมือนกันครับ พยายามสอนให้ช้างรักกัน แต่ก็ช้างตัวผู้ก็เราก็แยกๆเขาออกจากกันนะครับ เขาก็เป็นตัวผู้กับตัวผู้ครับ ถ้าเป็นตัวเมียกับตัวผู้เขาก็รักกันอยู่นะครับ ตัวเมียเอ้ยตัวผู้ก็ย่อมสนใจตัวเมีย ตัวเมียก็ย่อมสนใจตัวผู้ครับ ครับคลิปนี้ครับ ผมขอสวัสดีไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ